พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาจะมีการใช้คมนาคมแบบการเดินทางแบบไร้รอยต่อนะคะคุณสุรพงษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคือคุณสุรพงษ์ปิยโชติเป็นประธานในพิธีค่ะในการเปิดการทดลองเดินรถโดยสารเชื่อมโยงโครงข่ายสาธารณะรองรับการเดินทางสู่แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยมีนายสมชายทองคำคูณประธานคณะกรรมการบริหารรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกรีนแคปิตอลจำกัดผู้บริหารเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับรวมไปถึงได้มีการทดลองนั่งรถโดยสารที่เรียกว่า Hop and Go บนเส้นทางท่องเที่ยวจากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีผ่านอุทยานหลวงราชพฤกษ์ไปยังจุดจอดรถสาธารณะวัดพระธาตุดอยคำซึ่งตรงบริเวณนี้เป็นจุดที่มีการเชื่อมโยงการเดินทางอย่างไร้รอยต่อกับระบบขนส่งสาธารณะในเขตเมืองเชียงใหม่คุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็มีการบอกว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยมีการเร่งผลักดันและก็การพัฒนาการเดินรถโดยสารสาธารณะเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนสู่แหล่งท่องเที่ยวเติมเต็มการเดินทางของประชาชนรวมไปถึงให้ท้องถิ่นนั้นมีงานมีอาชีพมีรายได้โดยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังขาดการเติมเต็มการเดินทางจากสถานีขนส่งผู้โดยสารอย่างเช่นสนามบินสถานีรถไฟบขสไปยังจุดท่องเที่ยวและก็ส่งต่อไปยังรถขนาดเล็กอย่างเช่นรถสองแถวแดงในการนำผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทางรถโดยสาร Hop and Go นะคะจะเข้ามารองรับผู้โดยสารไปยังสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเจ็ดแห่งจะมีรถโดยสารมารับส่งนักท่องเที่ยวทุกๆชั่วโมงมีการติดตั้งระบบติดตามตำแหน่งรถเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถบริหารเวลาในการเดินทางได้ที่สำคัญเนี่ยเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
เป็น ตัวเติมช่องว่างนะครับที่จะ ลำเลียงนักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารมายังจุด ท่องเที่ยวใหญ่ๆนะครับแล้วต่อไปก็ รถ เล็กครับก็กระจายออกไปตามจุดต่างๆอันนี้เข้ามาส่งตามจุดแล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงรถก็จะมาแวะตามจุดนะครับใครจะเที่ยวที่ไหนสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอีกทุกๆหนึ่งชั่วโมงให้มาขึ้นรถได้ก็มันก็เหมือนโมเดลของเมืองนอกครับญี่ปุ่นฝรั่งเศสเขาก็ทำกันประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่มันยังไม่มีเราพยายามเริ่มให้มันมีเพื่อเติมเต็มนะครับวันนี้เชียงใหม่ที่ขาดอย่างที่ผมบอกตอนเปิดงานนะครับว่าเราขาดตัวเติมเต็ม ระหว่าง ที่ขนส่งนะครับที่ยัง airport ไทยรถไฟบขสแล้วก็มายังมายังจุดท่องเที่ยวเนี่ยเรามายังไงพอมาเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของอย่างรถเล็กครับอย่างเช่นสี่ล้อแดงนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ก็มารับช่วงต่อนะครับ
นอกจากนี้นะคะยังบอกเพิ่มเติมว่าการลงพื้นที่แล้วก็ทดลองใช้บริการรถโดยสาร Hop and Go เป็นการติดตามงานตามที่นายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายเพื่อให้กรมขนส่งและก็กระทรวงคมนาคมมีการดำเนินการต่อในการเชื่อมระบบขนส่งกับรถสองแถวแดงโดยผู้ว่าราชการจังหวัดออกแบบให้มีความเหมาะสมกับท้องถิ่นรวมไปถึงเป็นการผลักดันนโยบายหลังจากนั้นค่ะคุณสุรพงษ์ก็เดินทางไปให้กำลังใจคนขับรถสองแถวแดงนะคะที่ขึ้นพระธาตุดอยคำซึ่งนายเสน่ห์ปราโมทเจ้าของรถสองแถวแดงก็บอกกับทางทีมข่าวบอกว่าการที่มีรถสาธารณะขนส่งผู้โดยสารจากในเมืองหรือว่าจุดต่างๆเนี่ยมาส่งต่อให้กับตัวเองเพื่อพาผู้โดยสารนักท่องเที่ยวไปยังพระธาตุดอยคำถือเป็นเรื่องที่ดีประชาชนเดินทางสะดวกมากขึ้นและก็คนขับรถท้องถิ่นก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ดีฮะถ้าเกิดว่ารถเนี่ยเขาวิ่งวิ่งจากในในเมืองเข้ามา เอานักท่องเที่ยวเข้ามาที่ว่าเขาจะมาไหว้ดอยคำเนี่ยก็เอามาให้พวกเรา แต่รถบัสมันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ของเราเนี่ยเก็บแค่ยี่สิบลงก็ยี่สิบ แล้วก็ลงมาเสร็จแล้วก็รถบัสเอาต่อ มันก็โอเค
ตรงจุดมากเลยค่ะ สมมุติว่าเรามาจาก มาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วเราไม่มีรถเรามาอย่างเงี้ยสะดวกที่สุดเลยค่ะ เวลาเราจะไปเที่ยวไหนเงี้ยเราสามารถ จองจองได้ตามผ่านเว็บไซต์ได้เลยอะค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ ไม่แพงด้วย ใช่ค่ะ
เนี่ยคือคนขับรถสองแถวเองเนี่ยก็มองว่าก็เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะคนขับรถท้องถิ่นก็มีรายได้นักท่องเที่ยวที่เพิ่งจะมาใช้บริการก็มองว่าเป็นการทำงานที่ตรงจุดรวมไปถึงคนที่มาจากกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยก็บอกว่ามาเที่ยวโดยที่ไม่มีรถส่วนตัวสามารถไปได้หลายที่แล้วก็ราคาไม่แพง ทางด้านของคุณสุรพงษ์เนี่ยเชื่อว่าเมื่อระบบขนส่งคมนาคมนะคะหรือว่าระบบขนส่งมีความเชื่อมโยงไปยังพื้นที่ต่างๆตรงนี้แหละจะเป็นการช่วยในการส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรวมไปถึงเรื่องของการเติบโตต่างๆให้ตรงกับที่นโยบายรัฐบาลในการกระตุ้นการท่องเที่ยวสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อ่า
เนี่ยจากนี้ต่อไปก็ง่ายๆนะเดินทางไปถึงก็มีจุดเชื่อมโยงล่าสุดก็คือเจ็ดจุดด้วยกัน
อืมก็คือพวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละเหมือนกับที่เราเสนอข่าวสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้านักท่องเที่ยวมาอยากจะมาเล่นน้ำสงกรานต์แล้วโอ้โหการลงทุนเดินทางมันสะดวกสบายนะ
ใช่
มันก็จะยิ่งทำให้เขาอยากมารายได้เข้าประเทศก็เยอะขึ้น
ค่ะ